ด้วยแชมพูปิดผมขาวดีแฮร์มีจำหน่ายที่ร้านซีเจร้านสะดวกซื้อและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ
บนเวทีลุ้นกันต่อคุณนกเอา
ยก3แล้วนะครับขึ้นทางแล้วครับ จะไปขอนแก่นหรือลงใต้ไปสงขลาสิงหนคร ไม่ต้องล็อกไว้เลยครับพฤหัสน้อย โอ้ยดันแล้วต่อยดันแล้วต่อยครับพลอยพันล้าน ครับถูกใจ FC หน้าจอครับแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยนาวาอาวุธเยอะๆอย่าไปเหลือแต่ปล้ำฟันหักลม จิ้มอย่างเดียวเป๋เหมือนกันครับพฤหัสน้อย ว่าโดนขวาเข้าไปพยายามหักศอกสู้ ทิ้งบอมอย่างเดียวแล้วคุณสมิงขาว
อ้าวพลอยพันล้านนะครับเอาสั้นกว่าต้องต่อยพระหัตถ์น้อยก็ยาวบีบบีบพยายามเล่นใน มา ยังตีไม่ถนัดนะครับพลอยพันล้านครับนี่แหละศึกเจ้ามวยไทยมันอย่างนี้เลย
อ้าวเดิน
พลาดนิดเดียวนี่แตกเลยนะครับไม่ต้องห่วงหน้าตาเละไม่ได้เลยทีเดียวเอ้า
นี่ครับความภาคภูมิใจของคนไทยครับ เราไม่เป็นเมืองขึ้นของไทยเพราะเราเป็นนักสู้ครับคนไทย นี่คือพื้นฐานของคนไทยมา สอกไป ล็อกไว้เพื่อนน้อยแม่ล็อกต้องล็อกแน่นๆนะครับ พลอยพันล้านนี่ดิ้นเหลือเกินครับตอนนี้เอาสับซอยต่อยหมัด เป๋เหมือนกันครับแม่ซึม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 น้อยหน่อยกระล่อนน้อยหน่อยเอาดิ้นไปเสียไปเสียไป โอ้ยเครื่องติดเครื่องติดคุณสมิงขาว
เอาโอ้โหคู่นี้ครับ
เก่าๆปริติดชึ่งกำลังจะหายไปจากอ้อมน้อยมันต้องอย่างนี้ ใส่ไปน้อง ใส่ไปน้องรักใส่ไปทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบครับ นี่คือสายเลือดไทยคนไทยต้องอย่างนี้ ใส่กันเต็มที่
เอา
จบแล้วเป็นพี่เป็นน้องก้มกราบกัน
เอาโอ้โห นี่แหละครับสั้นกว่าแรงเชียร์เยอะเอา ฝ่ายแดงพลอยพันล้านน้ำเงินพระหัตถ์น้อยนะครับพลอยพันล้านสองไปเอาพระน้อยมาพลอยพันล้านไปพระน้อยมาเอาพระมา
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสังคมถึงจะน่าอยู่ มันต้องอย่างนี้ความภาคภูมิใจของคนไทย แพ้ชนะไม่รู้ได้หัวใจแล้วครับ
โอ้โห
พลอยพันล้านเพื่อนน้อย
ย่องมาเอาหมัดโอ้โดนซ้ายของพระหัตถ์น้อยเอาหมัดไปเอาตามหมัดมาเอาลุยไป
โอ้ย เอา หน้าไม่เหมือนพ่ออย่าไปกลัวมันบนเวที ใส่ไปนี่กีฬามวยไทยครับ มันต้องอย่างนี้เอาปล่อยมือประธานประธานนั่นออกมา หมดยกสามได้หัวใจทั้งโลกครับ ขอบคุณทั้งสองคนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมือการจากเชียงใหม่แล้วก็ผู้กองรันครับแบบว่าสุดสุดเหลือเกินครับคู่นี้นี่ NFC ของผู้บรรยายทั้งนั้นแหละครับเหนือกลางใต้อีสานออกตก ดูแล้วมีความสุขครับครับมีหน้าที่แบบนี้ครับนักมวย ทำให้สมบูรณ์แบบครับจบแล้วก้มกราบกันเป็นเพื่อนกันครับไม่มีอะไร แนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกคุณสมิงขาว
อ้าว
นี่เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สี่ดุสมราคาครับคู่นี้
ชนอย่างเดียวนะครับพลอยพันล้านน้ำเงินพระหัตถ์น้อยโอ้ยกรรมการนี่ ประธานห้ามก่อน
ไม่มี MOU ยังไม่มีแตะนวมแข้งกับหมัดใครถึงก่อน เตี้ยสั้นดำขาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่นาวาอาวุธ ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือการที่สุดในโลกหมัดเท้าเข้าศอก
เอา
ล็อกในเลยครับเพื่อนน้อย
โอ้โห แม่รูปร่างเยอะ
ตัวทรงมวยครับภาษามวยมวย5
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ยก ต้องมีลูกล่อลูกชนเหลี่ยมเชิง มาพร้อมๆกัน ดูให้ละเอียดครับ แม่จะเสียงแตกหรือเปล่าครับในเวที บรรยากาศอุตลุดไปหมดแล้วรักพี่เสียดายน้องเอา น้องสองห้องขอนแก่นก็ดีสิงหนครก็สวยครับดูให้ละเอียดแค่เดียวดอกเดียวอาวุธเดียวเอา
คุณ สายไปเรื่อยนะครับพระหัตถ์น้อยเริ่มเอาเตะยัดไป นี่นะครับเหมือนการแสงนภาพยัคฆ์โสพลเลยซ้ายล้วนๆนี่
โอ้โห
เอาแล้ว
อะไรบิดไปบิดไปบิดไป
เอาพระหัตถ์น้อยแกแข้งดีเหลือเกินเอาแข้งเอาโอ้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 
เอา แม่นี่เขาเรียกว่าทรงมวยลูกแบบนี้ทรงมวยคุณสมิงขาว
เอา
แต่ไม่แน่ไม่นอนนะ
ยัง
เราบรรยายไปตามอาวุธคนให้คะแนนดูด้านล่าง3ท่านนู่นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ปองชิงโชคทองคำจำนวน1ใบครับยิ่งมือมากยิ่งมีสิทธิ์มากและร้านใดและผู้โชคดีจะได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก25 สตางค์ครับเรามาลุ้นรางวัลกันที่นี่ที่เดียวทุกวันเสาร์เว้นวันเสาร์ตั้งแต่วันนี้จนถึง24 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ขอบคุณท็อปวันอีกครั้งหนึ่งครับ คืนกำไรด้วยการจัดมวยรอบครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยบันพัน ดุครั้งที่4นะครับ อีกแล้วครับ2 วา 3 ศอกอีกแล้ว แม่จะทำยังไงดีคุณสมิงขาว
โอ้โห
ไก่กับไข่จริงๆปัญหายก5 ยกนี่ทำใจครับทำใจอย่างเดียวครับทำใจได้ก็มีความสุขครับถ้าทำใจไม่ได้ก็มีความทุกข์
ใช่
ครับเรียบร้อยครับนี่ครับ กีฬาชนิดเดียวครับจบยกสุดท้ายก้มกราบขอโทษกันครับ ใบแรกธนพัฒน์เสือแก้วครับ ใบที่2ครับ โรจนวัฒน์สมศรีครับใบสุดท้าย พันวุฒิรักรองนุสรณ์เลี้ยวไหนครับ มามุมน้ำเงินครับเพื่อนน้อย ที.บี.เอ็มยิมครับนักสู้จากสิงหนครครับสงขลา พลิกชนะไปแบบสนุกเลยนะครับ
นี่แหละครับ
ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่คุณสมิงขาว
นี่แหละครับมวยรอบทัพวันมวยมันพันดุนะครับคุณนิพนธ์เนียมท้วมฝ่ายการตลาดนะครับรางวัลพิเศษจากมวยรอบทัพวันมวยมันพันดุ มวยมันพันดุนะครับชนะคะแนนก็รับไป 5,000 บาทนะครับโอ้โหต่อยกันดูดีดูดีตลอดนี่แหละ สัญลักษณ์ของศึกเจ้ามวยไทยนะครับ